เอาละค่ะ มากันต่อนะ ไปดูลุงป้อมหน่อย วันนี้อยู่ๆมีคลิปที่เขาบอกว่าลุงป้อมเนี่ยไล่พลตำรวจเอกสมยศพ้นสมาคมนะ ในการประชุมสมัชชาใหญ่สามัญประจำปี หกห้า ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติ ก็มีคลิปที่ปล่อยออกมาใช่ไหม บอกว่าลุงป้อมเนี่ยไม่สบายใจแล้วก็พูดถึงเรื่องของกรณี ฟุตบอลของไทยที่มีปัญหา แล้วก็พูดไปถึงตัวนายกสมาคม เดี๋ยวลองไปฟังไปฟังช่วงหนึ่งที่ลุงป้อมพูดค่ะ
เรื่องจุดพลุได้ไงจุดพลุในสนามได้ไง
ใช่ใช่อ่ะไปฟังค่ะ
เอานักฟุตบอลมาเสวนาเป็นคนไปเลยไหม พอพูดไปในถ้าพูดไปในที่ประชุมแล้วมันไม่เข้าใจอ่ะก็จะต้องไป ทำเป็นคนไปเลย นะครับว่า อารมณ์เนี่ยมันสำคัญ แล้วเขาเห็นทุกที ประเทศไทย จะต้องมีอย่างเงี้ยพอด้านกองเชียร์ก็เอาไปด้วยแล้วโค้ชก็ด้วยนะ โค้ชก็ลงไปลงไปต่อยเขาด้วยผมไม่เข้าใจเลยว่า มันเสียหายไปหมดนะ แล้วเสียหายทั้งประเทศชาติเป็นส่วนรวมนะครับ นะครับเพราะว่ามันทีวีมันถ่ายมันเห็นชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นต้องไปรับไปดำเนินการนะครับสมาคมฟุตบอลนะครับว่าเป็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องของประเทศชาติเลยประชาชนคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนอายเขานะฮะอายประเทศอื่นๆเขา
ครับลำดับถัดไปเป็นวาระที่ หกจุดสอง ครับ การรายงานความก้าวหน้า การแข่งขัน World Beach Games ครั้งที่สองที่บาหลี
อ่านี่เขาก็มีตอนหนึ่งนะที่ลุงไปพูดบอกผมไม่อยากให้ประเทศชาติเสียชื่อเพราะสมาคมกีฬาเพียงสมาคมเดียวสมาคมอื่นก็เสียไปด้วยเพราะต้องรับผิดชอบร่วมกันฉะนั้นนายกสมาคมฟุตบอลต้องลาออกครับโค้ชด้วย
โอ้โห
ลงไปต่อยกับเขาจะแสดงท่าทีออกมาที่เป็นการบ่งชี้ถึงความรับผิดชอบเออวันนี้สังคมไม่ได้กดดันนะแต่คนที่กดดันก็คือนี่ ลุงป้อมไปพูดเลย
คือ คือพี่ม่วงนี่แย่เลยนะพี่ม่วงนะ
พี่ม่วงพี่ม่วงเมื่อกี้นั่งอยู่ปะ ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าตอนที่คุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอ่ะ ซิโก้เป็นเป็นโค้ชใช่ไหมแล้วไปแพ้
อืมอืมอืม อืม
พี่ม่วงเป็นว่าเอ้ยถ้าเป็นผมผมอายนะเงี้ยใช่ไหมนะ
อ่าเออลาออกเลยเออเออเออเคยเป็นคนพูดเอง
เขาเลยไปเป็นโค้ชของทีมเวียดนามไปเลยใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าผมเป็นผมผมอายนะแต่ว่าพี่ม่วงเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่ที่ดูแล้วไม่ค่อยสวยหลายหลายครั้งแต่เขาเขาก็ไม่ออกนะ
อืม หลายอันแล้วรวมถึงอันล่าสุดอ่า
เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเขาไม่เล่านะ
เออเออ เออเออเออนี่
เออ
นะต้องลาออกนะนายกสมาคมฟุตบอลต้องลาออกโค้ชด้วยเมื่อกี้เขาฉายหน้าไปที่ใครอะ
เออ
ทีมหรือว่าโค้ชหรือว่าใคร
ไม่รู้ผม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 ไม่อินกับ
นะ
ทีมฟุตบอล
เออ ลงไปต่อยกับเขาได้ยังไงเสียหายหมด ทีวีถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเขาเห็นกันหมด
ป้องกันตัวเปล่าป้องกันตัวเปล่า
เออ มันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็ก คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคน อายชาติอื่นมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าในการประชุมนี้ว่า
ผมป้องกันตัวเปล่า
คู่กรณีที่ถูกไล่นี่อยู่ใน อยู่ต่อหน้าหรือเปล่า ไม่ทันได้เห็นนะคะ เห็นด้านหลังอะ <laughs> ไม่ ไม่เห็น
ผู้คนหน้าซีดหรือสองนิ้วเหรอ
<laughs> ลุงไล่
<laughs> ฮะ ฮะ
เออ โดนลุง ลุงโดนไล่นะเออ
เอาไหม
ของขึ้นเป็นเหมือนกันนะ เออ เห็นกระเพกอะแต่ของขึ้นเป็น
<laughs> ไม่ที่จริงที่จริงมันก็น่าอายจริงๆนะ
เออ เออ
คือการฟุตบอลต่อยในสนามเป็นสิ่งที่
เออใช่ใช่ใช่
นะ คุณ เขาเล่นฟุตบอลเขาไม่ชกมวย
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
คุณไม่ไปแข่งมวยโอลิมปิก
เออ นี่มันมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมที่เขาพูดบอกว่า เดี๋ยวนะคะ อ๋อ อันนี้ อันนี้อีกท่านหนึ่งอะ
เขาเรียกไม่มีน้ำใจนักกีฬา
ค่ะ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยใช่ไหม
แต่แต่ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วยังอยู่ได้ต่อไหมเนี่ย
โอ้ลำบากอะลำบากคือแต่ว่าถ้าเป็นผมผมอายนะเนี่ย
ลำบาก เออ <laughs> ไปถึง
ประโยคของเขาอะพี่ม่วงเขาพูดไง
อ๋ออ๋ออ๋อ ที่เขาพูดใช่ไหม
เออพูดใส่
ถ้าเป็นผมผมอายนะ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถ้าเป็นผมผมอายนะที่ที่ไปแพ้
เออ
เอ่อทำให้ทีมฟุตบอลเขาแพ้น่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นผมผมอายนะเขาเลยลาออกไง
เออ แล้วตอนนี้อายยัง
แต่พี่ม่วงนี่หลายงานแล้วนะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ
<laughs> รายงานแล้ว เออ เออ วันนี้
ผ่านมาเนี่ยแพ้กระทั่งทีมอะไรที่มันไม่ควรจะแพ้ก็ยัง
อ่า
ทำตัวเป็นอะไรนะ ทำเป็นปูนทองไม่รู้ร้อน
แล้วที่สำคัญคือพฤติกรรมด้วยไม่เหมาะสม
ใช่
ใช่ไหมล่ะไปตรงไปต่อยไปอะไรอย่างงี้นะ
ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน อ่า
ไม่เหมาะสมเนี่ย แล้วถึงขนาดวันนี้โดน โดนพูดถึง โดนระบุชื่ออะ
พี่ม่วงไซลายเนี่ยนะทำเป็น
เออ
ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่ได้ไม่ได้
จะยังไงจะยังไงอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ อ้าว
นะแต่ว่านายกสมาคมฟุตบอลลุงป้อมรู้ป่ะนายกสมาคมฟุตบอลคือใคร
นี่นี่ล่าสุดเขาออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะ บิ๊กออสใช่ไหม อ่า
อ่าใช่ใช่
เอ่อ รายงานของไทยรัฐช่วงเย็นที่ผ่านมา
ลาออกไหมอ่ะ
อะ
ลาออกไหม
<laughs> ว่าสมยศตอบบิ๊กป้อมสุดเด็ด อาจมีทหารบางคนเสียสติ <laughs> หลังโดนจี้ให้ลาออก
เฮ้ย
เออ ว่างี้
เฮ้ย
เขาก็ไม่กินกันหรือเปล่าพี่ ไม่กินเส้นกันหรือเปล่า
เฮ้ยมันก็แก๊งมันก็แก๊งนี่เหมือนกันนะแก๊ง
หรือเขา เขาไม่นับ ไม่นับถือกันหรือเปล่าพี่
แก๊งมันก็แก๊งไอ้ซอยรางน้ำเหมือนกันนะ
อ่ะ เดี๋ยวน้องฟัง น้องฟัง
เออ
เอ่อ บิ๊กออสให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อถึงเรื่องดังกล่าวที่ถูกกดดันนะ บอกว่าท่านประวิตรเป็นชายชาติทหารที่เคยผ่านสงครามมาแล้ว ในสถานการณ์สงครามย่อมมีทหารบางนายที่เสียสติ <laughs> ควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตคับขัน เช่นเดียวกับการกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอล เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้เป็นแขวะนี่หว่าพี่
ใช่
แขวะเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วเราเป็นลุงป้อมนะเราต้องรู้ว่า
ถ้าเป็นผมผมอายนะ
เออ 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 นะ เนี่ยอาจมีทหารบางนายเสียสติ นายกสมาคมฟุตบอลก็พูดต่อบอกว่าเราไม่รู้ว่าความกดดันของนักกีฬามากมายขนาดไหน แน่นอนว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น เพราะเหตุการณ์นั้นดังไปทั่วโลก แต่เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วสมาคมก็ได้ดำเนินการลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง ผมไม่ได้นิ่งเฉยแต่อย่างใด ผมย้ำอีกครั้งว่าผมยังเคารพท่านประวิตรเหมือนเดิม
แต่
แต่เมื่อกี้ด่าว่ามีทหารบางนายเสียสติ
ไม่ใช่ถ้าประโยคคือประโยคสั้นๆสามประโยคคือกูไม่ออก
บอกว่ายังเคารพท่านประวิตรเหมือนเดิมเชื่อว่าท่านเป็นนักกีฬาที่มีน้ำใจนักกีฬาจะหวั่นเพียงอย่างเดียวก็คือพวกไดโนเสาร์ตกยุคที่อยู่รอบตัวจะคอยยุแยงมากกว่า
ก็นี่ไงกูไม่ออกไง
อันนี้มันหลอกด่านะพี่นะ
ใช่
โอ้โหตาย
หาว่ากูโง่อีกมีคนคนหลอกกูอีกใช่ไหม
เออหาว่ามีไดโนเสาร์อยู่รอบตัว
มีในเสียมมีเสียมเสียมกูอีก
เออนี่มันด่าเราว่าเรามีไดโนเสาร์รอบตัวแปลว่าเราเป็นไดโนเสาร์ด้วยนะ
โอ้โห พี่ม่วงไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
พี่ม่วงนี่เป็นผมผมอายนะ
<chuckles> พี่พูดถึงเขาใช่ไหมเป็นผมผมอายเขา
<laughs> ไม่ประโยคของเขาพูด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นผมผมอายนะ
เออเออเออฉะฉะมาฉะกลับ
คุณคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองลาออกเลยไงไม่ต้องรอไม่ต้องไปสำทับรอบสอง
เออ เออ
แล้วเด็กเขาไปฝึกทีมเวียดนามจนเก่งเลยนะ
ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะเขาตอบมาอย่างนี้เราต้องเอาให้ได้นะลุงป้อม <laughs> เออเราจะเป็นว่าที่นายกเราต้องมีความเด็ดขาดเออแล้วเออเรา
<laughs> เออใช่ใช่ ที่คุณไปยื่นลุงป้อมอีกนะเดี๋ยวความดันลุงป้อมขึ้นอีกนะเออ
ขึ้นนะ <laughs> ตาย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 ก็ไล่แล้วยังไม่ไปเลยดูสิ
ก็เขาบอกกูไม่ออกอ่ะมีอะไรป่ะเออใช่ไหม
เออไม่ออกมีอะไรไหมนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ก็มีทางเดียวคือลุงป้อมไปบอกให้กรรมการ
อ่า
ให้กรรมการลาออก
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
อันนั้นถึงได้ใช่ไหม
แต่กรรมการลาออกยกชุดเลย
แล้วพี่ว่าจะมีมีส่งมือศึกต่อไหมมีศึกต่อไหมเนี่ย
ฮะ น่าจะมีนะ
พูดแบบนี้แปลว่าเออ
คือ
ไม่ธรรมดา
ทั้งหมดเนี่ยเป็นความอัปยศ
เออ
ของทีมฟุตบอลใช่ไหมรวมทั้งโค้ชด้วยฉะนั้นน่ะ
ค่ะค่ะ
แรงกดดันจะต้องมีมาจากส่วนอื่น
อืม
ลุงป้อมบอกให้สปอนเซอร์มึงไม่ต้องจ่าย
อืมอืมอ๋อ
สปอนเซอร์ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
รัฐบาลกูไม่ให้งบ
<chuckles> เราเราก็จะไปอยู่แล้วนะเรา <chuckles> เรารักษาการเฉยๆนะ
ฮะ <laughs> ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาจะเป็นนายกต่อไปเขาคงซวยนะ
เออเออเราเราต้องมี action
ถ้าถ้าเขาถ้าถ้าเขาเป็นนายกคนต่อไป ม่วงนี่ก็ม่วงจนม่วงจนคล้ำเลยนะบอกให้รู้นะ
จะม่วงคล้ำเลยใช่ไหมเออโดนเค้นหรือไง
<laughs>
<chuckles> จะม่วงคล้ำอย่างนั้นล่ะ
ม่วงคล้ำเลยนะ
เออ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 อ่ะเดี๋ยวรอดูจะเป็นยังไงต่อนะคะเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งวันนี้กกตเปิดยอดเงินบริจาคพรรคการเมืองเดือนมีนาคมนี่มันกรกมันจะกรกฎาแล้วนะจะกรกฎาแล้วแต่ว่า
เอ อ เขารวบรวมอยู่นับตัวเลขอยู่ต้องรอบคอบ
นับตัวเลขอยู่มีนาคมปรากฏว่าหุยรวมไทยสร้างชาติได้เยอะมาก ยี่สิบเจ็ดล้านแซงหน้าเพื่อนนะพรรคที่ได้รับเงินบริจาคเดือนมีนาคมเยอะที่สุดก็คือรวมไทยสร้างชาติยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้เป็นทางการ
เป็นทางการมีผู้บริจาคสิบเจ็ดรายเป็นบริษัทและห้างหุ้นส่วนนะก็เป็นธรรมดาของ พรรครัฐบาล จะเป็นส่วนใหญ่
เป็นทางการ
อืม
นี่เป็นทางการ
เป็นทางการอ๋อเป็นได้ยังไงอีกอ่ะ
ฮะ
จะให้ถามยังไงต่อแล้วที่ไม่เป็นทางการล่ะอย่างนี้เหรอ
เอ อ
<chuckles> เออเออเออ
กี่พันบอกมากี่พันเนี่ย
ไม่รู้เออนี่เขาก็บอกต่อ
เออ กี่แอมแปร์กี่แอมแปร์
เกียมแปรนะเขาก็บอกมีหลายรายชื่อที่เป็นบุคคลเช่นดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองเงี้ยนะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก็บริจาคห้าล้านพลตำรวจตรีไพบูลย์มารับพฤกขวันนะสองล้านห้าอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้คือคนที่มีบัญชีรายชื่อแล้วก็มีเสรีรวมไทยค่ะบริจาคสิบล้านก็เป็นการบริจาคของสสบัญชีรายชื่อเช่นเช่นเดียวกัน คุณวิรัตวรสศิริน
คนเดียวเลยเหรอ
สิบ คนเดียวสิบล้าน
โอ้โห
มีตังค์เปล่าอยากเป็นสสบัญชีรายชื่อไหม
อืม เราคงมีวาสนาได้เป็นหรอก เราคือเราไม่มีบาปหนาถึงขนาดนั้น
<laughs> อุ้ยตายละบาปไม่ถึงเหรอ
อืม
<laughs> พลังประชารัฐเจ็ดล้านห้านะคะ เป็นการบริจาคของบริษัทต่างๆนะกระจายกระจายกันไป แล้วก็มีชาติพัฒนากล้า คนที่จะลาออกจากพรรคไปน่ะ
เออ
ชาติพัฒนากล้าเนี่ยบริจาครวมทั้งหมดเจ็ดล้านห้าในนั้นมีชื่อคุณคุณกรณ์จาติกวณิชเนี่ยบริจาคล้านหนึ่ง อรรถวิชช์สุวรรณภักดีล้านหนึ่ง เทวัญลิปตพัลลภสามล้าน
สุวัฒน์อ่ะ
ไม่มีชื่อสุวัฒน์แต่เขาคงบริจาคผ่านบริษัทมามั้งไม่รู้เหมือนกัน
อืม ตังเมเจอเกลือทิพย์นี่มันก็ไม่ธรรมดานะ
ก็ยังควักนะล้านหนึ่งไม่ได้เก้าอี้ด้วยเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่ได้สักเก้าอี้เลย
ล้านหนึ่งพวกนี้มันจิ๊บจ้อย
อ๋อเหรอพี่เหรอ
กว่าเงินเยอะโอ้
อ๋อ แล้วก็ที่คนไปฮือฮาไปตะลึงก็คือที่เขาไปพาดหัวกันก็มีคือพรรคครูไทยเพื่อประชาชน อันนี้ได้รับการบริจาคจากดรอาทิตย์อุไรรัตน์เลยหนึ่งล้าน
แล้วเขามีคนหนึ่งใช่ไหม
เขาได้ไหมไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจว่าได้ไหมได้ป่ะ
มีสสคนหนึ่งไหม ครูไทยอ่ะ มีคนหนึ่งยังไงไม่แน่ไม่แน่ใจนะอ่า
ไม่แน่ใจค่ะนะคะเรื่องของพรรคก้าวไกลที่สส ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เออตกลงว่าไง
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าสิรินก้าวไกลไม่ไปเบี้ยวนัดไก่เกลี่ยนะ ก็คือทางด้านของตำรวจสภ.บ่อบ่อวินชลบุรีเรียกคู่กรณีสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยนะคะสิบนาฬิกาปรากฏว่าถึงเวลานัดไร้วี่แววทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงตำรวจโทรไปหาสิรินสสนะพบว่าปิดเครื่องกองทัพนักข่าวไปรอสิบชีวิตแต่ไร้วี่แววการเดินทางมา
เขาตกลงกันหลังฉากหรือเปล่า
จนกระทั่ง สิบสามนาฬิกาก็ไม่มาทั้งสองคนก็อาจจะมีการ
ก็ตกลงกันเองหรือเปล่าใช่ไหมมีกาวใจ
เออ อ้าวแต่ว่ามันความผิดสำเร็จแล้ว
มันยอมความกันได้
ก็นี่เป็นสสมีข่าวทำร้ายผู้หญิงได้เหรอ
หัวหน้าพรรคก็เคยมีข่าวอย่างนี้มาก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอันนั้นเป็นข่าวไม่มีคนแจ้งความอันนี้มีคนแจ้งความ
หัวหน้าหัวหน้าพรรคก็มีคนไปข่าวตอนหลังอดีตภรรยาเขาก็มาพูดนั่นพูดนี่ว่ามันนั่นนี่โน่นนั่นนี่โน่นคือพูดให้ดูดีเขาไว้ก่อน
อุยตายแล้วเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหม
ส่วนที่พรรคเองชัยธวัฒน์ตุลาธนถูกนักข่าวซักเรื่องนี้ว่าจะดำเนินการกับคดีทำร้ายผู้หญิงของสสในพรรคอย่างไร
เออ
เขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนวินัยของพรรคก็เร่งหาข้อยุติให้เร็วที่สุด เอ่อต้องสอบก่อนนะ
ยุติยังไงอ่ะคือจะให้เขาออกไม่ออกถามบอกตรง
คือคือคนเขาบอกว่าแหมที่ตอนสสบัญชีรายชื่อน่ะโชว์ออกเลยนะ
ๆเออ
พอเลื่อนคนอื่นขึ้นมาได้ไม่เสียคะแนน
ใช่
พอสสเขตน่ะเออลีลาพิริพิไรสอบเสิร์ฟอะไร
อ่ามันต้องจ่ายค่าเลือกตั้งหรือเปล่า
เออเออเออมันเออมันจะอาจจะต้องจ่ายค่าเลือกตั้งไง
จ่ายค่าเลือกตั้ง เออค่าเลือกตั้งอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วคุณไปตอนนี้เขามีเอกสิทธิ์คุ้มครองอยู่ใช่ไหมยัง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 ไม่มี
แล้วก็ไม่รู้ว่าเผลอๆต่อให้ถ้าเกิดสมมติจัดเลือกตั้งใหม่จะได้กลับมาป่ะ
ไม่ได้
ฮะ
จะได้ได้ไงล่ะ
ต่อพรรคตัวเองเนี่ยส่งคนอื่นลงอ่ะจะลงจะได้ไหม
ก็ส่งคนอื่นอยู่แล้วอ๋อนั่นเสร็จใช่ใช่ใช่
ก็น่าสิ มันจะได้ป่ะก็ไม่รู้ไง
ใช่ใช่ใช่ พอมีคนเคยไปหาเสียงบอกว่าพวกนี้เขาไม่เอาร้อยร้อยสิบสองนะแบ่งแยกดินแดนนะ
เออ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  เออเออเออ
ในเปลี่ยนวันชาตินะ
เอ้ยตกลงเขาไม่ให้เราแล้วนะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
เออไม่ได้เลยนะสามพันบาทคนป่วยก็ไม่ได้เออ
ตายเลยนะ เออ
คนไม่ทำงานก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
คือนาทีนี้ถ้าเกิดไปเลือกไปเลือกตั้งซ่อมใหม่ ไม่รู้ว่าก้าวไกลจะเท่าเดิมหรือเปล่า
เออต้องต้องมีคู่แข่งประกบนะ
อืม
ไฟฟ้าก็ไม่ลด ใช่ไหม
ชี้เลยเหรอ
ไฟฟ้าก็ไม่ลด
เออ
น้ำมันก็ไม่ลด
สามพันเนี่ยต้องรอถึงเจ็ดหนึ่งเลยไงเออเออ
เออ ถ้าถ้าถ้าส่งพรรคเสี่ยหนูไปเนี่ยบอกเราได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
<laughs> โอ้ยมั่นใจมากเลยนะ
เออ หรือว่าเพื่อไทยลงไปนะเราเป็นรัฐบาลแน่นอน
อ๋ออ๋อ
เออ
มั่นใจขนาดนั้นเลยนะ
เรามีความสามารถในการหักหลังเนี่ย
<laughs> เรามีความสามารถในการแทงข้างหลังเพื่อน
ใช่
เออเป็นที่หนึ่งในเรื่องนี้อยู่แล้ว
เราเป็นนักรบเราเป็นนักรบนักต่อสู้
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอัยการออกหมายจับนะฮะอดีตสสพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาคโอ้นี่เป็นถึงสสนะแต่ว่าแม้ว่าจะหมดสมัยไปแล้วพ้นไปแล้ว
ครั้งนี้ไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็นนะพี่เป็นพรรคเล็กไงอดีตพรรคเล็กปรากฏว่ามีคดีความถึงขนาดถูกออกหมายจับที่สภ.พระพุทธบาท
คดีแบบไหนล่ะ
เขาบอกเป็นคดีเรื่องของเงินอุดหนุนพรรคการเมือง
อ่าอันนี้ก็แปลว่าเกี่ยวเรื่องเงินทองทองนี่มัน
อืม แล้วก็ ใช่
มันดูไม่สวยนะ
ใช้เงินอุดหนุนพรรคการเมืองผิดประเภทและทำรายงานเท็จ
อ่า
โดนทั้งตัวหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมแล้วก็ตัวเลเหรัญญิกพรรคด้วย ก็
อันนี้ไม่สวย
แล้วก็ประ
ถ้าไปเหยียบถ้าไปถ้าเหยียบอ่างกะปิแตกแล้วหนีเนี่ยอันนี้ไม่เอาอย่าง
เออว่าไปอย่างใช่ไหมอันนั้นไม่เจตนา
ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยว มีด้วยเหรอ
<laughs> เดินตลาดแล้วเหยียบอ่างกะปิแตกแล้วก็ไม่รับผิดชอบเนี่ยบอกผมไม่โดนนะไม่เกี่ยวผมเนี่ย
<laughs> เออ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 ก็ปรากฏว่าเขามีการออกหมายเรียกทั้งคู่แล้วไม่ไปด้วย
อืม
รอบนี้คือหมายจับหมายความว่าเจอที่ไหนจับได้เลย
โอ้โห
เป็นถึงอดีตสสนะ
เขาคงไม่รู้เรื่องมั้งเขาคงไม่นึกว่าจะมีคดีความไม่มีใครส่งข่าวให้รู้มั้ง
ไม่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่เหรอ
เขาคงไม่นี่มั้งเขาคงไม่นึกว่ามีคดีความไม่ช่วงนี้ไม่ได้ไม่เปิดดูข่าวสารข้อมูลอะไรเลย
ฮะ โอ้ตายแล้วเป็นอย่างนั้นนะเออเออเออ
เออไม่เคยดูทีวีเลยเพราะว่าฟังแล้ว
ไม่ได้
มีข่าวเรื่องไร้สาระแยกกัน
ไม่ได้กลับบ้านหมายปีแปะแปะอยู่หน้าบ้านไม่รู้อย่างนี้เหรอหมายเรียกอย่างนี้เหรอ
เออ บ้านหลายหลังนะ
เออบ้านหลายหลังนี้นะเออ
ไอ้บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้ไม่ได้ไม่มีทะเบียนบ้านอันนี้บ้านคนอื่นเขา
เมื่อกี้มีข่าวออกมาทำนองว่าคุณพีรพันธ์เตรียมจะสละเก้าอี้สสนะฮะ
แล้วไง
ฮะจะอยู่ช่วยลุงตู่ต่อหรือว่ายังไงนี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอะนี่ไง
ไม่ใช่ เขาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ อนุชาส้มหล่นเลื่อนนั่งสสปาร์ตี้ลิสต์แทนพีรพันธ์
อ้าวแล้วพีพันธ์ก็ไม่เป็นสสสิ
พีรพันธ์ไขก๊อกพ้นสส
เอาแล้วไง
นี่นี่นี่คุณเอกนัฏพร้อมพานให้สัมภาษณ์หลังจากพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคโพสต์ข้อความส่วนตัวบอกว่าจะอยู่ทำหน้าที่เลขานายกจนวินาทีสุดท้ายกับพลเอกประยุทธ์โอ้โหนะบอกว่ามีสื่อมวลชนโทรเข้ามาสอบถามกันมากถึงเรื่องดังกล่าวเพื่อป้องกันความสับสนขอยืนยันว่าพีรพันธ์ได้สละตำแหน่งสสเพื่อที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งเลขาธิการนายกจนหมดวาระรัฐบาลรักษาการ และขอไม่รับตำแหน่งสส ซึ่งก็จะส่งผลให้อนุชาบูรพชัยศรีนะฮะสสบัญชีรายชื่อลำดับที่สิบสี่ของพรรคเลื่อนมาเป็นสสแทน
แล้วหัวหน้าพรรคอ่ะ ตำแหน่งหัวหน้าพรรคยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เป็นได้ไหมอ่ะถ้าไม่เป็นสสเป็นได้ไหม
ก็เป็นได้อยู่
เขาก็ยังไม่ได้พูดว่าเขาจะสละตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะ
คืออย่างนี้นะมันทำให้มีนัยยะสองในว่า
ว่า
ลุงตู่อยู่นาน
อุ๊ย ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดมันวุ่นวายขึ้นมาไง
เพราะจริงๆ ถ้าอยู่แป๊บเดียวไม่น่าต้องลาออกใช่ไหมจากสสใช่ไหม
ใช่ไง เหมือนกับว่าก็อยู่อีกต่อเป็นปีอะ ถ้าเกิดมันมีเหตุอันไม่เกิดความไม่สงบขึ้นมาทำไงอ่ะ
อุ๊ย อย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอพี่
ก็ยังบอกคราวนี้กูไม่ยอมใช่ไหม
เออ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 
ก็มีพวกก็ว่าพอเลือกประธานสภาปุ๊บแล้วเนี่ย
เออเออ
ก้าวไกลไม่ได้ปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ต้องหวังว่าตำแหน่งไหนคงต้องได้ใช่ไหมคราวนี้ก็ออกมาเลยบนถนน
ฮะ ไม่รู้ อืมอืมอืม
ฮะมาเลยก็ที่นั่นทะลุแก๊สทะลุวังทะลุ
อืม
มาหมดเลยทั้งหมดน่ะ
อืม
ฮะเจียวจ้าวเจียวจ้าวเหมือนในฝรั่งเศสตอนนี้
อืมอืมอืม
แล้วไง
อืม
ลุงตู่ก็ เป็นผู้รักษาความสงบต่อไป
อือหืออือหือ
พีรพันธ์ก็เป็นเลขาธิการนายกต่อไป
อืม
นะถ้ามันเกินเลยไปก็ฉุกเฉินซึ่งลุงตู่ก็เคยฉุกเฉินอยู่แล้วและชอบฉุกเฉินด้วย
อืม อืมอืมอืม
นะ ฉุกเฉินน่ะ
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าความสงบจะบังเกิดขึ้น
อืม
สงบแล้วก็ต้องให้มั่นใจว่า ตอนวันนี้อาจจะไม่เลือกนายกเลยก็ได้
อืมอืม อืม ถ้ามันวุ่นวายเหรอ
เออ
อืม
ไม่เกิดเรื่องนายกลุงตู่ก็อยู่ต่อ
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะไม่เข้าใจการตัดสินใจของคุณพีรพันธ์นะ
ก็นี่ไงว่าเขา
เขามองมาถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คาด ไม่รู้แต่ว่า คือว่าตำแหน่งของตำแหน่งสสเนี่ยเขาอาจจะเป็นหนึ่งเขาเป็นรัฐมนตรีก็ได้นี่ไม่เป็นสสแต่เป็นรัฐมนตรีก็ได้
อืมอืม อืม อืม นะคะ
เขาเป็นแคนดิเดตนายกด้วยใช่ไหม เบอร์สองใช่ไหมรองจากรองจากนายรองจากลุงตู่ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ลุงตู่ ใช่ใช่
เขาก็เป็นรัฐมนตรีได้ถ้าหากว่าเขาอยู่ในร่วมรัฐบาล
อืมอืมอืม
เขาไม่คงไม่อยากเป็นฝ่ายค้านร่วมกับก้าวไกลหรอก
ค่ะ
นะ
นี่ตอนนี้ที่ที่พิษณุโลกเนี่ยพิธาก็ไปลั่นกลางเวทีปราศัยดันปฏิพัฒน์นะเป็นประธานสภาและปลุกจับตาสวโหวตนายกนะ นี่ก็เป็นพาดหัวข่าวอยู่ก้าวไกลรุกหนักเก้าอี้ประธานสภาหมออ๋องชิงแสดงวิสัยทัศน์พร้อมทำงาน
คุณจะไปแสดงวิสัยทัศน์นี่แค่แค่พวกเดียวกันฟังมันจะไม่เข้าท่าเลยเล
<laughs> เออเออนะต้องมาแสดงให้เออเด็กสภานี่
ย ฮะ พวกคุณคุณก็เชียร์กันสุดริมที่ประตูอยู่แล้ว
เออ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 
คุณไปพูดในสภาโน่น
ไปพูดในสภานะแล้ว
และเขาไม่ได้ตัดสินด้วยวิสัยทัศน์ เขาตัดสินด้วยมือ
ด้วยมือจ้ะ
เออและมือที่มองไม่เห็นด้วยเพราะว่าโหวตลับ
อ๋อโหวตลับอ๋อมือที่มองไม่เห็นคือหมายถึงโหวตลับนะ
ใช่
ตกใจหมดอ่ะ
โหวตลับ
เออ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 
เนี่ย
อืม
คุณไม่มีประโยชน์ให้คุณไปวิสัยทัศน์มันนี่ไม่ใช่รูปการหาเสียงหาเสียงจบไปแล้วเลือกตั้งจบไปแล้ว
ค่ะ เออเออลองไปประกาศสิเราจะแก้มาตราร้อยสิบสองเออเพื่อนจะว่าไง
เออประกาศประกาศเออบอกผมจะเป็นนำกฎหมายที่เข้าสภาเองนะ
เออเออ
กฎหมายเปลี่ยนวันชาติด้วยนะ
เออสุชาติไม่ทำใช่ไหมเดี๋ยวผมทำเอง
เออกฎหมายเปลี่ยนวันชาติด้วยนะกฎหมายแบ่งแยกดินแดนทั้งหลายก็เตรียมได้หมดเลยยุบอะไรยุบอะไรอะไรเลือกเกณฑ์ทหารยุบกรมนยุบ
เออให้ไปพูดใช่ไหม เออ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 
สภากลาโหม
เออเออเออ
ยุบไม่ให้หมดเลยอย่างนี้นะ <laughs> ดีไม่ดี
<laughs> อะไรเนี่ย
แต่ว่าระวังพรรคตัวเองจะโดนยุบอ่ะ
เออเออลองพักเหรอพี่
มันมีเหตุที่
คือหมายหมายจะยุบไปเขาไปทั่วเลยแต่กลายเป็นยุบตัวเองอย่างนี้เหรอ
เออ จะโดนตัวเองจะโดนยุบหรือเปล่า
อืมอืม
ฮะให้ทุกแก่ท่านทุกท่านถึงตัวใครจำไม่ได้เหรอ
อุ๊ยตายละเออสุภาษิตไทยนะ
สุภาษิตโบราณมากเลย
เออโบราณ
คนรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ฮะ
นะอ่ะวันนี้พี่ศรีนะคะวันนี้พี่ศรีไปยื่นหลักฐานเพิ่มกับกกตนะคะเพื่อชี้ตัวห้านักการเมืองสามพรรคที่อยู่เบื้องหลังการประชามติแบ่งแยกดินแดนแต่สงสารพี่ศรีมากเลยจะไปตรงไหนเนี่ยก็มีเจ้ากรรมนายเวรตามไป
จริงป่ะ
ไปเจอลุงศักดิ์ที่เคยง้างมือต่อยอ่ะ
เฮ้ยแล้วไปทำไมอ่ะลุงศักดิ์ไปทำไม
โอ้แปลกมากเลยนะ
มันจะไปเจอได้ไง
ใช่ใช่ใช่ที่เขาไปอยู่ที่ตรงกกตก็ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังไปบรรยายทำคลิปวิดีโอเรื่องนี้แหละว่าตัวเองมายื่นนู่นนี่ยื่นปรากฏว่าช่วงหนึ่งนายศักดิ์ที่เคยมีเรื่องอ่ะวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล คนนี้เขาก็ทำช่องไลฟ์เหมือนกันเขาทำช่องเสื้อแดง เขาก็ เป็นช่องชื่อศักดินาเสื้อแดงและเป็นผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เขาบอกว่าเขามาเนี่ยเขามารอเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งชื่อทนายอั๋นมายื่นหนังสือต่อกกตเหมือนกันแล้วก็เขาก็นั่งพักคอยอยู่นะจนกระทั่งเห็นคุณศรีสุวรรณเขาก็มีการตะโกนโวยวายกันนะแล้วก็ปรี่เข้าไปหาคุณศรีสุวรรณแต่ว่า คนที่ติดตามดูแลความปลอดภัยคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็ ถ่ายภาพวิดีโอไว้ก็เลยมีมีเออเดี๋ยวนี้มีต้องมีการ์ดนะจำเป็นต้องมีการ์ดนะ
มีแล้วเหรอมีมีตอนตอนนี้ตอนนี้มี มีการจะ ไม่ใช่อาศัยมวยหยงชุนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็มีนี่ไปด้วยไงโทรศัพท์ไว้ฟ้องมวลชนเออฟ้องประชาชน
อ๋อ เออ เออ
ก็
ฟ้องตำรวจด้วยสิ
อ่าพอลุงศักดิ์หรือนายวีรวิทย์เนี่ยถูกถ่ายก็ไม่พอใจบอกเป็นการละเมิดสิทธิ์ตนไม่ใช่ฆาตไม่ใช่ฆาตกรไม่ใช่โจรก็จะขอให้ฝั่งศรีสุวรรณเนี่ยลบภาพออกนะพยายามจะเดินตามไป ศรีสุวรรณก็กำลังจะไปยื่นหนังสือก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกมาแยกแยกแยกสองคนคอยกันไม่ให้เข้าถึงตัวกัน
ก็ดูสิเขาจะชกไหม
อืมโอ้ย
ยืนเลยเดียว
ไปดูไม่ได้เพราะเคยชกมาแล้วค่ะ
ก็เราให้ลองดูอีกสักครั้งนี้ว่าแต่คุณศรีสุวรรณต้องเตรียมสวนหน่อย
<laughs> เออ เออแต่ว่าแกจะโดนอย่างนี้ตลอดคือนักร้องมีตั้งเยอะนะบ้านเราอ่ะ
เออ
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
คือ
เจ้ากรรมนายเวรตามติดมันเกิดอะไรขึ้น
คือ
ไปที่ไหนก็เจอมันยังไง
คืออ่ะ
ฮะ
คนอื่นเขาไม่เคยโดนเท่าไหร่นะ
เพราะเรืองไกรนี่เขาไปทุกวันนะเรืองไกรเขาไปยื่นเขาขยันมากไปยื่นกกตไปจี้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 ทุกวัน
ใช่ ใช่
ก็ไม่มีใครตามไปชกเขานะ
แต่ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรบางส่วนบางอย่างนะน่าจะมีคนคอยอยู่ข้างรอบนอกก็บ้างน่าจะมีอยู่บ้างมั้ง
เอาจริงป่ะ เอามีของดีอย่างนี้เหรอ
เออใช่
เออเออ
นะ
มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอยู่เหรอเงี้ยเหรอ
คือเรืองไกรก็เป็นคนที่ อ่าดูแล้วไม่ใช่
ไม่ธรรมดาอย่างนี้เหรอพี่
ไม่ไม่ใช่คนที่ไร้กำลังนะ
อ๋อเหรอ
น่าจะกำลังร่างกายแข็งแกร่งกำยำอยู่นะ
เออต่อยกลับได้ต่อยมาต่อยกลับงี้เหรอไม่โกงงี้นะ
เออใช่เขาคงไม่เอามือซุกกันในกระเป๋าหรอก
<laughs> ไม่รู้อ่าวันนี้ทางด้านของวิศวกรรมสถานนะคะลงตรวจพื้นที่ทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองจนกระทั่งเขาบอกว่าเขาไปพบวัสดุบางอย่างมันเข้าไปขัดกับซี่หวี ซี่หวีคือที่อยู่ตรงตัวกันน่ะ
ใช่เป็นเสี้ยวเสี้ยวใช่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 
ตัวกันไม่ให้มันดูดเข้าไปเนี่ย
ใช่
จนทำให้ซี่หวีมันแตกหักแล้วพื้นมันง้างขึ้นมา
ไอ้ยา
เป็นที่มาของการที่ดูดขาผู้โดยสารหลุดเข้าไปตรงนี้แหละค่ะ เขาสรุปเหตุให้นะ เอ่อ ทางด้านของวิศวกรรมสถานเนี่ยเขาบอกว่าไปพบว่ามันมีรอยแตกหักของแผ่นซี่หวีและมีชิ้นส่วนของซี่หวีแตกหัก ลักษณะคล้ายรูปโค้งของวงกลม ซึ่งเกิดจากการขัดกันระหว่างวัสดุสองชิ้นในช่วงที่เกิดเหตุ ส่วนแผ่นพื้นทางเลื่อนที่หลุดเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หล่นอยู่ท้องของ อ่า อยู่ที่ท้องกล่องทางเลื่อนอัตโนมัติ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สิบ เมตร ซึ่งเป็นการหยุดโดยระบบเซ็นเซอร์หลังเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ วินาที โดยลักษณะแผ่นที่หลุดเนี่ยพบว่าน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนก็ขาดด้วย สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่มีวัสดุตกหล่นไปขัดบริเวณปลายหวี เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ล้อกระเป๋าเดินทาง พอมันขัดปุ๊บเนี่ยพี่ ล้อกระเป๋าเดินทางที่เราลากไป ก็เลยไปติดอยู่ตรงปลายหวีนั้น
ผมว่าเหรียญเหรียญเงินเหรียญสิบเหรียญห้าก็มีปัญหาได้นะ
ไม่รู้อ่ะ เออเออ
ใช่ไหมมันเป็นโลหะนี่มันแข็งนี่
ล้อไปติดอยู่ที่ปลายหวีตรงนั้น เมื่อล้อมันไม่สามารถเคลื่อนได้ ทำให้เกิดการขัดตัวกัน จนกระทั่งปลายหวีแตกออก และหลุดจากระบบทางเลื่อนอัตโนมัติ ทำให้แผ่นพื้นทางเลื่อนเนี่ยง้างออก กระดก ทำให้น็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนขาด รางเลื่อน เอ่อ ทางเลื่อนก็เลยเอนตัว แล้วมีช่องว่างกว้างพอที่ทำให้ขาของผู้บาดเจ็บเนี่ย หล่นลงไปในช่องว่างนั้น ในขณะที่ทางเลื่อนยังทำงาน และเกิดการบาดเจ็บในที่สุดนะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอะไปถามข้อมูลการบำรุงรักษา แล้วก็ไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีซี่หวีแตก อุปกรณ์ไม่มีความร้อนทำงานผิดปกติไม่มี นอกจากนี้ในการใช้งานเจ้าหน้าที่ดูแลเขาก็มีการตรวจสอบการเปิดใช้ทุกๆวันด้วย
คือมาตรวจสอบทุกวันนี้ผมว่ามันฟังแล้วมัน
ยังฟังแล้วมันยังมีช่องโหว่ใช่ไหมคะ
ทุก มันมันคือมัน แค่เปิดดูใช่ไหมถ้ามันวิ่งได้เขาก็ดูโอเคแล้ว
ใช่ใช่
จะไปนั่งดูทุกจุดทุก
เป็นไปไม่ได้
มันทางเลือกมันตั้งเยอะแยะในดอนเมืองอ่ะใช่
แล้วมันเก่าด้วยพี่ ยี่สิบยี่สิบเจ็ด ปีอ่ะ
สามสิบเก้าปีสามเก้าอ่ะ
ใช่ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องรอสรุปสุดท้ายว่ามันจะมีผลไปถึงการสรุปว่า มันผิดพลาดที่ตรง บุคคลด้วยหรือเปล่า
การสึกหรอของเนี่ยการสึก เสื่อมสภาพของ
การเอ่อ
ของนี่นะ
ของทางเลื่อนและเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบ
แล้วก็ คือถ้าน็อตตัวหนึ่งมันหลุดไปหรืออะไรมันเปลี่ยนไหมเดี๋ยวว่าเหรียญสิบตกไปเนี่ย มันแข็งนะ
อืม
เหรียญเหรียญห้าเหรียญอะไรเคยตกไป
อืม
มันก็ อาจจะเกิด
บางทีแบบแบบไอ้แบบบำรุงรักษาการที่ตรวจทุกวันดูทุกวันน่ะแม้จะเซ็นทุกวันมันอาจจะพลาดได้
น็อตมันหักได้
อืม
น็อตมันไม่มันสร้างชั่วนิรันดร์ไม่ได้ก็เปล่า
อืมอืม
มันสภาพการสึกหรอ
ค่ะ อันนี้คือสำรวจ
เสื่อมได้ใช่ไหมก็แล้วแต่นี่เขายังตรวจเจอยังโอเคนะ
ใช่ เออเออเอออันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรมสถานแต่เดี๋ยวเราต้องดูทางด้านของตัวการท่าเอง ว่าเขายังไง แล้วเขามีการสอบภายในของเขาด้วยไหม
คืออยากจะรู้ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่
มันก็ไม่คุ้มอะเนาะ
ต้องให้ฟ้องร้องไหม
อืม
คุณเสนอไปเลยว่าเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบล้านอะไรก็ว่าไปหกสิบล้านก็แล้วแต่ว่าเขาถามว่าต้องการผู้เสียหายต้องการเท่าไหร่
เขาต้องเอาให้หนักเพราะว่า อืม
เห็นไหม
อืม
แล้วคุณก็มีเงินจ่ายอยู่แล้วการท่ารวยมากโบนัสปีหนึ่งหลายเดือน
อืมมันจะได้เป็นบทเรียนด้วยเพราะมันคือชีวิตของคน
ใช่
นะคะ
จู่ๆเดินมาแล้วขาหายไปข้างหนึ่งแล้วเจ็บปวดแทบปางตายงั้นมันก็ไม่ไหวนะ
เออมัน ใช่แล้วชีวิตเขาจะอยู่ต่อไปแล้วมันหมายถึงชื่อเสียงคนที่จะเดินทางต่อไปเขาก็รู้สึกไม่สบายใจกับสนามบินนี้
ใช่ใช่
นะคะเอาละหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ